สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่าให้ลงไปหา ให้บ่าวอ้วนนี่เข้าไปหาไปเบิ่งครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่ว่าทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านเนาะ ก็ถือว่าครอบครัวของเพิ่นนั้นก็อาศัยอยู่มีสองคนเนาะ ก็คือว่ามีแม่แล้วก็กับลูกสองคนน่ะเนาะ พอดีบ่าวอ้วนได้มาหมู่บ้านนี้ก็ ชาวบ้านก็ได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่ลงไปเบิ่งเพิ่นแหน่เนาะ บางทีก็สิมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสงสารฮู้ อยากช่วยเหลือครอบครัวของเขาเจ้าฮู้นะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านแล้ว บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมไปรับรู้นำกันเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปหาครอบครัวเพิ่นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้เราก็จะได้ลงไปหาครอบครัวที่ว่าชาวบ้านได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนลงไปหาเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้นำพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเฮือนของลาวแหละนี่นะเนาะ ตามที่ชาวบ้านแนะนำเนาะ ก็จะมุงสังกะสีอยู่เนาะ แต่ว่าทางพื้นนี่ก็จะโดกหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝาเฮือนก็จะขาดหมดแล้วนี่
ช่วยเพิ่นแด่ เพิ่นเป็นแม่หม้ายแล้ว ทุกข์บ่มีหยัง
อันนี้เราก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะ อยู่ในเฮือนเพิ่นแหละ นี่ สภาพเฮือนของลาวทางหน้านี่ก็ นี่ขาดหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง หักหมดแล้ว มันจะหักหมดแล้ว นี่เราก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่ในเฮือนนั่นแหละเนาะ เฮือนเพิ่นก็น้อยอยู่ น้อยสมควรเนาะ นี่เพิ่นก็กำลังหยังอยู่หั่นเนาะ สบายดีแม่ สบายดี
เออ สบายดี
กำลังเฮ็ดหยัง กำลังเฮ็ดหยังอยู่แม่ วางลงก็ได้มือน่ะ กำลังเฮ็ดหยังอยู่นั่นน่ะ แม่เฒ่าเฮ็ดหยังอันนั้น
ดังไฟ
ดังไฟ
เออ
แม่เฒ่าดังไฟเฮ็ดหยังเกาะ
แกงผัก
โอ้ แม่เฒ่าจะแกงผักกิน
แม่น
เดี๋ยวนี้แม่เฒ่ากำลังดังไฟ ที่จะปรุงแต่งอาหารกิน กินข้าวเนาะ กินข้าวเช้าเนาะ
เจ้า
ก็คือว่าเนาะแม่ ทั้งลูกได้มาหมู่บ้านนี่ เราก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่าให้มาเบิ่งครอบครัวของแม่เนาะ ถึงว่าแม่เนี่ยก็เป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากเนาะ ที่ว่าทุกข์ยาก แล้วก็หลังจากที่ว่าเฮาได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านแล้วก็ ลูกก็ได้เข้ามาหาแม่เฒ่าเนาะ
เออ เจ้า
ก็อันนี้ก็แม่นเฮือนแม่เฒ่าแท้เนาะนี่เนาะ
แม่น แม่นเฮือนแม่เฒ่า
อ๋อ แม่นเฮือนแม่เฒ่าเนาะ นี่ก็ลูกก็ได้มาตามคำแนะนำของชาวบ้านแหละแม่ นี่ก็ ลูกก็สิได้ขออนุญาตแม่เนี่ยถามชื่อเสียงเรียงนามของแม่เนาะ แม่ชื่อหยังเกาะ
นางเฮง
นางเฮง อายุจักปีแล้วแม่
เออ
อายุจักปีแล้ว
บ่ฮู้ แม่บ่เว้า
บ่ฮู้เลย
แม่ตาย
ว่า
บ่เว้าหยัง พ่อก็ตาย แม่ก็ตายหมด
พ่อก็ตาย แม่ก็ตายแล้ว
ส่ำนี้ โอ้ ส่ำอ้ายนี่ โอ้
ว่า
แม่ตาย พ่อตาย
อายุของแม่เฒ่าเดี๋ยวนี้จักปีแล้ว
บ่ฮู้ แม่
บ่ฮู้ โอ้ แม่เฒ่าบ่ฮู้
บ่ฮู้ บ่มีไผบอก
มีไผบอก บ่ฮู้เลยเนาะ อ๋อ
ยังน้อย โอ้ แม่ตาย ลูกตาย
แล้วแม่เฒ่าก็มีผัวอยู่อะ
มีผัวก็ตาย
มีผัว ผัวก็ตาย พ่อแม่ตายปะแต่น้อยเนาะ
ตายปะแต่น้อย คำพร้าคำพร้อย เขาเลี้ยง
มาเอาผัว เอาผัว ผัวก็ตายปะเนาะ
ตาย มีลูกคนหนึ่ง
มีลูกคนหนึ่ง
ยังบ่นั่งบ่ยืน ยัง
เดี๋ยวนี้
ลูก
ลูกแม่เฒ่านั้นมีคนเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้
มีคนเดียว พ่อตาย
เดี๋ยวนี้ลูกไปไสก่อแม่
ไปเล่นเฮือนเขาแน่ โลลิน
ไปโลลิน
อ๋อ ไปโลลินเฮือนเขา ยังบ่มาเทื่อ
โลลินเฮือนเขายังบ่มาเทื่อเนาะ ลูกก็ใหญ่แล้วเต้ ลูกแม่เฒ่า
ใหญ่เท่าดมนี่
ชื่อเฒ่าดม อ๋อ แล้วบ่ได้เข้าโรงเรียนน่ะลูกน่ะ
เข้าโรงเรียน แม่เฒ่าเจ็บ
แม่เฒ่าเจ็บ
เจ็บ
เจ็บแม่นหยังน่ะ
เข้าโรงหมอ ลูกพาไปโรงหมอ เฮาอยู่ดอย ลูกพาไปโรงหมอ ไปโรงหมอ เข้าโรงหมอ แม่ดีแล้ว ลูกก็เสียหญ้าผู้เดียว ตีข้าวผู้เดียว ฮอดยามตีข้าวก็ตีผู้เดียว
โอ้
แม่บ่ได้ไปช่วยลูกหั่นโอ้
ฉะนั้นถือว่าเดี๋ยวนี้แม่นลูกชายแม่บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ บ่ได้เข้าโรงเรียน
ออก ชะเนอ ลูกออก
บ่ได้เข้าโรงเรียนย้อนว่าเนาะ เฮ็ดไร่แล้วก็แม่เจ็บ แม่เจ็บ ลูกชายก็เลยออกโรงเรียนมาเฮ็ดเวียกตางแม่เนาะ
เสียหญ้า อ๋อ ลูกก็
แม่น
เสียหญ้าผู้เดียว เอาแฮงงานเขาก็ไปเสียหญ้า เกี่ยวข้าวก็เฮ็ดผู้เดียว แม่บ่เฮ็ด แม่อยู่เฮือน
แม่อยู่เฮือน บ่สบายเนาะ เจ็บ เจ็บหยังล่ะ
เจ็บแอวอันนี้
เจ็บแอวเนาะ
ไปเฮ็ดหยังก็ติ้วน้ำก็บ่ได้
อ๋อ ติ้วน้ำก็บ่ได้ เฮ็ด แสดงว่าเฮ็ดเวียกหนักนี่บ่ได้เลยเนาะ
เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
อ๋อ
แม่นี่ตักน้ำตุกหนึ่งยกก็บ่ได้ เจ็บ ไปเฮ็ดไร่เฮ็ด เอาแฮงงานเขา
อ๋อ ไปเฮ็ดไร่ก็เอาแฮงงานเขาเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาของแม่ แต่ละปีมาผ่านมาก็บ่อึดบ่อยากหยังติข้าวน่ะ
อึด อึดอยู่อะ โอ้
อึดอะ
บ่มีเพิ่น เฮ็ดไร่ เฮ็ด
เฮ็ดไร่ได้จักเป่าก็ปีหนึ่งน่ะ
สามเป้า
บ่เฮ็ดให้หมด บ่ อันเฉพาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดได้จักเป่าปีหนึ่งอะน่ะ
เขาเชื่อ
บ่ ข้าวกินน่ะเนาะ
เขากิน
เฮาเฮ็ดได้จักเป่า
เฮาเฮ็ดอยู่ดอย เฮาได้ 100 ปลาย เฮากิน
กินแด่ ขายแด่เนาะ
บ่ขาย แม่บ่ขาย ขายยังลูกผู้เดียว
แสดงว่าแม่ก็เป็นคนดุหมั่นอยู่เนาะ เฮ็ดไร่นี่จะได้เฮ็ดอยู่ไกลเนาะ
เฮ็ดโพ้น เฮ็ด
เฮ็ดอยู่ไกล ได้ข้าวอยู่ แต่ก็ว่าเอามาบ่ได้เนาะ
เออ
อยากกินก็มีแต่ไปแบกเอาเทื่อเป่าสองเป่ามาไว้กินเนาะ อ๋อ
ท้องหนึ่งเฮาเป้บ่ได้
คือว่าอันโตตื้อก็แม่นข้าวติแม่นี่น่ะ แม่นข้าวเนาะ
แม่นลูกเขา
ลูก
เป้ผู้เดียว
ลูกไปแบกผู้เดียวอยู่แต่
แบก
ปาเพิ่นมาเลย โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ก็ว่าบ่มีทางรถเลยเนาะ พอไทยเนาะ
บ่ บ่มี
บ่มีทางรถ แต่แบกเอาลูกเดียวเนาะ
ลูกเฮ็ดผู้เดียว แม่บ่เฮ็ด แม่อยู่ลา อยู่เฝ้าข้าว ย้านเขาลัก
แม่นแหละ ไปก็ไปเฮ็ดบ่ได้แล้ว แม่ก็เฒ่าแก่แล้ว
เจ้า
แต่ตุนแล้วหลายเนาะ ที่ว่าลูกชายบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่ มันจักเขาว่าตักไปตักแห่ ไปตักแห่
ไปรับจ้างตักขี้แห่ โอ้ ไปรับจ้างตักขี้แห่เนาะ
กินข้าวแล้วเขาเอิ้นไป
โอ้ กินข้าวเอิ้นไปตัก ไปรับจ้างตักขี้แห่ขี้ทรายให้เขาเจ้าเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าเนาะ
ในเปคนปูนมาแล้ว
เด้อแม่เด้อ
มานอน นอน ลูกปลุก มันบ่ลุกแน่ มันนอน
มื้อวานนี้ก็ได้ไปรับจ้างแบกปูนมา
เจ้า
โอ้ ว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกชายลาววานนี้ไปจ้างแบกปูนมาฮอดมื้อคืนเนาะ ก็ตื่มเนาะ มื้อนี้ฮุ่งเช้ามาก็ได้ไปรับจ้าง ที่ว่าไปขนแห่ขนทรายให้กับชาวบ้านนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ซื้อเกลือ ซื้อแป้งนัว ซื้อหมากเผ็ด
โอ้ ไป พอเพียงแต่ว่าหาเงินมาก็ซื้อเกลือ ซื้อแป้งนัว ซื้อหมากเผ็ดเนาะ ข้าวเขาก็ยังมีแหละแม่เฒ่าเนาะ
ข้าวก็มี
ดีอยู่แล้วแม่เฒ่าเอ้ย ก็แม่เฒ่าก็ เจ้า เป็นคนดุหมั่นอยู่ เพราะว่าแต่ละครอบครัว
ข้าวแต่ละหมัก แม่เฒ่าก็บ่เอา ย้านลูกสิกินข้าวกับน้ำตาเข้าโรงเรียน
เจ้า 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 คือเนาะ คือแต่ละเขตแต่ละบ่อน
หั่ง บ่แม่นแม่เฒ่าหั่ง หั่งผัว ย้านผัวสิตีลูกเฮา สิกินข้าวกับน้ำตา
แม่นแหละ
เฮาว่าจั่งนั้น บ่เอา เลี้ยงแต่ลูกคนเดียว
ก็คือว่าเนาะ ลูกได้ถ่ายคลิปแต่ละบ่อนแต่ละเขตมาเนาะ ทุกข์ก็ทุกข์ยากแท้ๆ นั่นน่ะ เขาก็ย้อนเขาบ่มีความดุหมั่นปานใดแด่นะ อันนี้ก็แม่เฒ่านี่ก็เป็นคนดุหมั่นเนาะ แต่ว่า ก็ยังมีข้าวกิน ก็บ่ได้ซื้อข้าวเนาะ เฮาหาเงินมาก็มีแต่ซื้อของกบของกินนั่นเนาะ
ซื้อปลา ซื้อหยัง ซื้อซี้น ซื้อหยังกิน
นั่นแหละ นั่นแหละ
ลูกซื้อให้แม่เฒ่ากิน แม่เฒ่าก็กิน
เจ้า เจ้า ผ่านมานี่ ตามที่ลูกเคยไปถ่ายมานี่ จะบ่มีหยังเลยเด้ บางครอบครัวน่ะ ข้าวกินก็บ่มี ถ้วยบวง หม้อแฮก แต่กระโปรงหยังก็บ่มีสักอย่างเลยนะ อันนี้แม่เฒ่าก็เป็นคนดุมันอยู่ ข้าวก็มีขาดเขิน แต่ว่าเงิน ทางด้านเงินคำมันเนาะ บ่มีคนไปซอกจ้างซอกหยังเนาะ บ่มีคนหาเงินเนาะ
ก็บ่มี ลูกบ่มีพ่อเฮ็ด
บ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
หยัง ตัด ปลูกเฮือน
ตัดไม้ตัดตอกก็อยู่ไกลเนาะ
อยู่ไกล
แล้วเฮือนหลังนี้แม่นไผเฮ็ดให้ก่อ เฮือนหลังนี้นี่
ที่บ้านเฮา ลูกไปจ้างซื้อสังกะสีอันนี้
อ๋อ ลูกไปจ้างซื้อสังกะสีนี่นี่ ลูกไปจ้างมาก็มาซื้อสังกะสีตัวนี้เนาะอ๋อ
ซื้อสังกะสี
พี่น้อง คือว่าลูกชายของแม่เฒ่าเพิ่นไปรับจ้างมาได้ก็พอดีซื้อสังกะสีมาใส่เฮือนเนาะ อ๋อ เด้อ ขออนุญาตแม่เด้อ ถ่ายรอบๆ เฮือนก่อนเด้อ
เออ เออ เจ้า เจ้า เจ้า
นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เลยขออนุญาตแม่เฒ่านี่ถ่ายรอบๆ เบิ่งเฮือนของลาวก่อน เพราะจุดนั้นที่ว่าเป็น ที่ว่าแม่เฒ่าลูกชายเพิ่นได้แบกเข้ามาไว้อะเนาะ จะหักหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ ฝากก่อนนี่ โพดหมดแล้วนี่ หักหมดแล้ว นี่ มันจะหักหมด โดกหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่
เออ
ไม้นี่
หักหมด
หักหมดแล้ว น่าสิอยู่บ่ได้นี่ หักตื้มหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮือนก็น้อยๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องนี่ ก็จะเป็นเครื่องนอนเครื่องหยังของแม่เฒ่าเพิ่นแหละนั่น นี่ อันนี้ซื่อๆ ก็บ่ได้กว้างได้ขวางหยังหรอกพ่อแม่พี่น้อง นี่
ถ้ากินข้าวลูก
มันก็จะเป็นแบบฮ้านเฮือนเฟืองจะนี่แหละนี่ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยบวงหม้อแฮกแต่กระโปงของแม่เฒ่าเพิ่น นี่ สิประมาณนี้แหละ เฮือนแม่เฒ่านี่ก็น้อยๆ นี่ ตัวนี้จะเป็นฮ้าน เป็นแบบตั้ง เขาตั้งเฮือนแล้วก็จะนี่เขาเจ้าจะจงไว้เนาะ เบื้องนี้จะเป็นบ่อนอยู่บ่อนกินอยู่นี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นบ่อนนอนแหละ นี่จะเป็นบ่อนนอนของเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง หักหมดละ บ่อนอยู่บ่มีแล้ว อยู่บ่ได้แล้วนี่นะ นี่ นี่ หักหมดละ คือที่เห็นแหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ สองขาดมาแล้วนี่ ตัวสังกะสีนี่ ลูกชาย หลังจากที่ว่าลูกชายลาวไปจ้างเนาะ ไปรับจ้างมาก็จะซื้อไม้นี่ก็จะเป็นไม้ปองพ่อแม่พี่น้อง ไม้ปองแล้วเขาจะมามัด สังกะสีก็จะบ่ได้ตอกเหล็ก แล้วเขาเจ้าก็ได้มัดแนบทางนอกซื่อๆ นี่ นี่ เป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่าทุกข์ยาก แล้วก็ย้อนว่าบ่มีแรงงานเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจ้า
ถึงว่าละแม่เฒ่าเพิ่นก็เป็นคนดุมันอยู่ ลาวก็ยังมีข้าวกินเนาะ ถึงว่าสิทุกข์แสนทุกข์ลาวก็อดทน แต่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนให้มีข้าวกินเนาะ โอเคเนาะแม่เฒ่าเนาะ คือว่าลูกก็ได้สำรวจเบิ่งเฮือนแม่เฒ่าแล้วก็ เฮือนแม่เฒ่านี่ก็ผุพังหลายแล้วเนาะ หักหลายแล้วเนาะ
ลูกนั่งตั้ง
โอ้ ได้แล้วแม่เฒ่า ก็คือว่าแม่เฒ่าอยากเอาตังให้กับบ่าวอ้วนนี่นั่งเนาะ
นั่ง
เฮือนแม่เฒ่านี่ก็ผุพังหักหลายแล้ว
เออ เจ้า
โอ้ เนาะ ก็เป็นตาสงสารหลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ เอาลงก็ได้มือน่ะ คันว่าสิเฮ็ดก็บ่มีเงินเนาะ บ่มีแรงงานที่เฮ็ดแหละเนาะ เป็นตารู้ตนลาวหลาย
เจ็บตีนนี่ โอ้ ผ้ามัน
แม่เฒ่าเจ็บตีนแน่ เจ็บตีน ตีนเป็นหยังก็
ตีน เฮาบ่ได้เฮ็ดให้ โอ้ 2 ปี 3 ปี
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ
ลูกจ้าง
ขออนุญาต
ไปจ้าง
โอ้ มันตัวนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้เนาะ เป็นหยังนี่มัน
ผ้ามัน
ผ้าฟัน
เออ เสียหญ้า
โอ้ เสียหญ้าไฮ่เด้
ควัน ลูกเขา
โอ้
เป้ แม่ก็บ่ได้ จูงแม่ไป เลือดออก
ลูก แบกลูกใส่อีเจแม่ก็บ่ได้เนาะ ในชวนกันย่างมาเนาะ โอ้
จูง
อยู่ป่าพุ่นเด้อเนาะ
แม่ก็สลบแด่
เลือดออกหลาย
ลูกก็ไห้
โอ้ ลูกก็ยังน้อยเลยเนาะ
มียา ลูกเขาไปเก็บ แม่หยังก็บ่ฮู้ แม่บ่เห็น ใส่ จักมันฆ่ามัน แม่หยังบ่ฮู้
อ๋อ
แม่มันนอนเลยบ่ฮู้
แม่มาฮอดนี่แล้วก็ ลูกอยากขอถามแม่เนาะ คันมีผู้ใหญ่ใจบุญ ท่านผู้ชมหลายๆ ท่านนะ ที่เขาเจ้าได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะ เขาเจ้าอยากเมตตาสงสารนะ ล่ะ ลูกอยากขอถามแม่เฒ่าว่า คันถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือเนาะ แม่เฒ่าเนี่ยอยากให้เพิ่นช่วยเหลือหยังแหน่ในเบื้องต้นนะ แม่เฒ่าลองขอนำผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ว่าแม่เฒ่าหลักๆ นี่แม่เฒ่าอยากได้หยังเนาะ อยากขอให้เพิ่นช่วยนะ
เออ คันลูกช่วยแม่ก็ช่วย ตามใจลูก ลูกช่วย แม่เฒ่าบ่มีเฮือนอยู่ เจ้า ลูก เจ้า เฮ็ดจะได้ก็ได้
เจ้า
แม่เฒ่าบ่ซ่างเฮ็ดหยัง ตัดไม้หักก็บ่ได้
เจ้า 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 เฒ่าก็เฒ่าแก่ก็ตัดไม้ก็บ่ได้เนาะ ก็คือว่าเนาะ คันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือเนาะ แม่เฒ่าก็อยากขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นเฮ็ดเฮือนให้เนาะ ในเบื้องต้นเนาะ
ลูกสิดูปลูกเฮือนให้แม่เฒ่าอยู่ เจ้า เจ้า แม่เฒ่าบ่ช่างตัดไม้ตัดตอกหยังก็บ่ช่าง
เจ้า เจ้า
ช่างแต่ว่าไปบ่ได้ หาบไม้ไปบ่ได้
อันนี้ก็มันก็เป็นตามบุญ ตามนำบุญนำวาสนาเด้อแม่เด้อ
เออ เจ้า เจ้า
อันนี้เฮาก็บ่ช่างสิให้เนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นคนบ่มี เพราะว่าเฮาเป็นคนมาถ่ายทำลงไปเนาะ หลังจากที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเขาอยู่ต่างประเทศพุ้นแหละ
เออ
อยู่ไทย อยู่อเมริกาพุ้นแหละ คันหลังจากที่ว่าเขาเจ้าได้รับชมแล้วเนาะ เขาเจ้าฮักเมตตาสงสารนะ เขาเจ้าฮักที่ฝากมา อันเครื่องที่ว่าจะช่วยเหลือ
เออ
นะ
เครื่องมันลูกเฮาซื้อ
นั่นน่ะ คันแต่ว่าเขาเจ้าสงสารเนาะ อยากเฮ็ดเฮือนให้แม่เฒ่าเนาะ เขาก็จะฝากเงินมาหาลูกนั่นแหละ ลูกก็สินำเอาสิ่งของที่ว่าเขาเจ้าฝากมา แล้วก็ไปซื้อเครื่องเฮ็ดเฮือนกับแม่เฒ่าเด้อ คันมีผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
เออ เจ้า เจ้า
บ่เป็นหยังเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เจ้า เออ เจ้า
มาฮอดนี่แล้วก็ลูกก็สิได้ขอลากลับก่อนแม่ เพราะว่าลูกก็ยังมีหลายบ่อนสิไปตื่ม
เออ
ลูกก็สิไปถ่ายหลายบ่อนตื่มแหละ มื้อนี้ก็ลูกก็ญาดเวลามาหาแม่เฒ่าแต่เช้าก่อนเนาะ
เออ
ญาดเวลามาหาแม่เฒ่าแต่เช้าก่อน แล้วก็
ดูแม่เฒ่าไปหาแม่เฒ่า
นั่นแหละ
ลูกสิดู ไปหาแม่เฒ่าบ่มีหยัง คันลูกมาล่ะ
เจ้า
แม่เฒ่าบ่มีหยัง แม่เฒ่าจะเอาไก่หื้อลูกเอา แม่เฒ่าก็สิดูลูก โอ้ เป็นห่วงแม่เฒ่า
เจ้า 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 คือว่าเนาะ อันนี้ก็ ลูกก็บ่มีหยังหลายเนาะ ลูกก็สิมีเงินนี่ 50,000 เอาเงิน 50,000 นี่ให้แม่เฒ่าไปซื้อคบซื้อกิน ซื้อยูกซื้อยากินยามเจ็บยามเป็นเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เจ้า
เงิน 50,000 เป็นการช่วยเหลือให้แม่เฒ่าในเบื้องต้นเด้อ
เออ เจ้า เจ้า ขอบ ขอบใจลูกเน้อ
อันเงิน 50,000 ที่ว่าลูกได้ให้แม่มื้อนี้นั่น มันจะบ่แม่นเงินของลูก แม่นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เออ
ฝากมาให้ลูกนี่ หลังจากที่ว่าลูกได้ไปเฮ็ดถ่ายคลิปบ่ เฮ็ดเวียกบ่นี้บ่นั่นนะ ให้ลูกนี่ให้ช่วยเหลือในเบื้องต้นเนาะ
เออ
ให้เขาเจ้านั้นเนาะ เดี๋ยวนี้ก็หลังจากที่ว่าแม่ได้รับเงิน 50,000 แล้วก็ลูกก็อยาก
เออ แม่ได้รับแล้ว
อยากให้แม่นี่อวยพรให้กับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เออ เจ้า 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 ขอบอกขอบใจนำลูกเน้อ
เจ้า เจ้า เจ้า
สันมันยืนลูกเน้อไป
เจ้า
เด้
เจ้า
จวบเงินจวบคำเด้
เจ้า
ลูก
เจ้า
ไปทางก็จวบเงินเขาเหียเด้
เจ้า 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 เอาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ
ให้ตั้ง เจ้า เจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ ตัวนี้มื้อหน้าน่ะ
เออ
แล้วก็ลูกก็สิได้ขอลากลับก่อน
เออ เออ
ลูกสิไปเฮ็ดภารกิจต่อไปเด้อพ่อแม่
เจ้า เออ
กลับก่อน กลับก่อนแม่
เออ ถ้ากินข้าว
โอ้ ได้แล้วแม่ ได้แล้ว ลูกกินอยู่บ้านมาแล้ว
เออ
เจ้า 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 ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้เข้าไปหาครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็ได้ฮู้เรื่องราวความเป็นจริงของครอบครัวของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่าทุกข์ยาก คือดังที่ชาวบ้านได้แนะนำให้กับอ้วนมาเบิ่งเนาะ ถือว่าแม่เฒ่านี่ก็จะเป็นคนดุหมั่นอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ถึงว่าลาวนี่จะทุกข์ยากส่ำใด ลาวก็บุกบืนสู้ซนให้มีข้าวกินเนาะ สิ่งที่ลาวขาดก็คือว่าทางด้านการเงินนี่แหละ พ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าแม่เฒ่านี่ก็จะเป็นคนดุหมั่นอยู่ ดุหมั่นแท้เนาะ ข้าวลาวก็ยังมีอยู่เนาะ ลาวไปเฮ็ดไร่ก็เฮ็ดไร่อยู่ไกลแหละ พ่อแม่พี่น้อง ก็น่าสงสารลาวหลายเนาะ แต่ว่าลูกชายลาวหั้นก็สิบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ เป็นย้อนหยัง ย้อนบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ ก็ย้อนว่าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนละแม่ละเฮ็ดบ่ได้เนาะ บัดนี้ก็ลูกชายหั้นได้ออกมาช่วยแม่นี่เฮ็ดเวียก เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนั่น ก็เลยว่าขาดโอกาสเรียนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ซึ่งว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็อุกอั่งใจหลายแหละเนาะ พ่อแม่นี่ตายปะแต่น้อยเนาะ ใหญ่มาเอาผัว มีลูก มีลูกก็ผัวก็ตายปะอีกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกัน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวอ้วน เพื่อเป็นกำลังใจให้ถ่ายในคลิปต่อไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ